ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วเปิดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า Patch 10.14 มาพร้อมกับ skin Arcanist Shaco Arcanist Kog'Maw Arcanist Zoe และสีทองของเธออย่าง Arcanist Zoe Pursuit Edition ยังไม่หมดสำหรับ skin ต่อด้วย Infernal Vel'Koz Infernal Karthus Infernal Kennen และ skin ที่จะปล่อยมาตั้งแต่ MSI แต่ปีนี้ไม่ได้มี MSI อย่าง Conqueror Nautilus เอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Alistar skill Paralyze cooldown ลดลงในทุกเลเวลเพื่อให้กลายเป็นวัวคลั่ง Ezreal skill Arcane Shift cooldown เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลลดความพลิ้วลงไปหน่อยเพราะหนุ่ม top tier Karthus เลือดเพิ่มขึ้น 22 หน่วยความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 10 หน่วย skill Ravage damage เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลและบวก AP เพิ่มขึ้นอีก 0.05 หน่วยแต่ทำ damage ต่อ monster เบาลง 15%แทน skill Defy จะได้ mana คืนส่วนหนึ่งแม้จะเปิดใช้งาน skill นี้อยู่ damage AOE ที่ทำจะได้ทำถี่ขึ้นจาก 1 ครั้งเป็น 4 ครั้งต่อวินาที buff มาเพราะ skin แน่ๆผมมองออก Kha'Zix skill Taste Their Fear โบนัส damage เวลาติด Isolate จะเพิ่มเป็น 120%มันยังแรงไม่พออีกหรือนี่ไพ่การต่อตัวของค่าต้านทานเวทลดลง 0.25 หน่วยการต่อตัวของเกราะลดลง 1.5 หน่วยด้วยเช่นกัน skill Bone Skewer จากใช้ mana 70 หน่วยในทุกเลเวลเปลี่ยนเป็นใช้ตาม skill level เริ่มต้นด้วยที่ 50 สุดท้าย 70 mana เหมือนเดิม แถม cooldown ช่วงต้นเกมไวขึ้นอีกด้วยและ damage เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลอีกด้วยเช่นกัน skill Ghost Water Drive จากเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตาม skill level สูงสุดที่ 60%เปลี่ยนเป็นเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 40%ในทุกเลเวลแทน skill Phantom Unnatural damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลเรียกได้ว่า nerf Pyke mid แบบเต็มๆเพราะปกติ Pyke mid จะอัพ W ตามทำให้ gank ได้น่าเกลียดจัดๆจงกลับไปซับซะจบไพเลเวน passive โบนัส damage เพิ่มขึ้นจาก 25-50%เป็น 30-60%ตามเลเวลเซโจนี skill Permafrost damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลและการแช่สามารถแช่ได้อีกครั้งหลังจากผ่านไป 8 วินาที โดยไม่ต้องรอนาน 10 วินาทีแบบเมื่อก่อนอีกต่อไป Trundle skill Frozen Domain buff ความเร็วโจมตีจะลดลงในทุกเลเวลเลเวลสุดท้ายเพื่อให้ Trundle ที่อัพ skill E ตามเล่นได้ยากขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้ไปเล่น Trundle Slow E กันหมด Varus skill Piercing Arrow โบนัสตอนชาร์จเต็มจาก 150%เปลี่ยนเป็น 125-145% ตามเลเวลแทน skill Hail of Arrow Damage เบาลงในทุกเลเวลอยู่ในเลเวลสุดท้ายติดฮิต meta เหลือเกินเจ้าวาลัสโป๊ก Volibear เราจะติดลดลง 0.035 หน่วย skill Frenzy Mode พี่หมีจะได้รับเลือดลดลงจาก monster 50%ตัวบ้าอะไรอยู่ในป่าเลือดไม่เคยลด Wukong skill Cyclone Knock Up ลดระยะเวลา 0.15 วินาที แต่ยังคงลอย 2 ทีถูกไหมคือมันจะหยุดให้ได้ใช่ไหมลอย 2 ทีเนี่ย Riot Zed skill Living Shadow จะพุ่งไวขึ้น 750 speed และ cooldown ลดลงในทุกเลเวลเลเวลสุดท้ายยังคงเท่าเดิมนะ Rune Predator Damage จาก 30-90 เปลี่ยนเป็น 40-120 หน่วยตามเลเวลและ cooldown ลดลงจาก 100-70 เปลี่ยนเป็น 90-60 วินาทีตามเลเวลอีกด้วย buff กันตรงๆเลย Spell Ghost จะรับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก 20-40%เป็น 24-48%ตามเลเวล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch 10.14 ในโหมด Summoner Rift ที่ยังคงเน้นปรับตัวที่โปรหยิบกันเยอะๆในแข่งเช่นเคย และตัวที่มีปัญหาช่วงนี้อย่าง f o r i b e แต่ผมว่ามันโดนน้อยไปหรือเปล่าแฮะ ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกันใน Patch 10.14 สำหรับโหมด TFT ได้มี Galaxy ที่ถูกนำออกคือ Little Little Legend เราจะไม่ได้เห็นน้อง Little Legend ตัวเล็กวิ่งไวอีกต่อไปแล้วนะ และ Galaxy ที่ถูกนำเข้ามาใหม่คือ Door Planet โดยแถวหน้าสุดและแถวหลังสุดของกระดานจะไม่เปิดให้ใช้งาน ถ้าพูดให้เห็นภาพมันก็คือกระดานของเซตหนึ่งนั่นเอง เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ Star Guardian จะได้รับ mana คืนลดลงในทุกๆ unit แต่มีการปรับให้ใช้ mana ของเหล่า Star Guardian ทั้งหมดดังภาพนี้ โดยรวมคือ buff นั่นแหละเพราะใช้ mana น้อยลงทำให้ spam skill ได้ถี่ขึ้นนั่นเองทวยเทพจะ heal ดีขึ้นทั้ง 2 4 6 unit ที่สำคัญ 6 unit จะ heal บ้ารามถึง 150%ชีวะจากกล damage เบาลง 5 หน่วยที่ 3 unit และ 6 unit ได้เลื่อนน้อยลง 50 หน่วยและ damage เบาลงอีก 5 หน่วยด้วยเช่นกัน นักเวท 4 unit และ 6 unit damage เบาลง 5%การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier 1 เจลมันโฟเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5 หน่วย และการใช้ mana จาก 50 100 เปลี่ยนเป็น 40 80 หน่วยแทนแถมความเร็วโจมตีที่ unit อื่นๆได้รับจะเพิ่มขึ้นในทุกๆดาวอีกด้วยซายาความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 0.1 หน่วย tier 2มอร์ไคเซอร์เลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วย damage จาก skill เพิ่มขึ้นในทุกๆดาวราคาเลือดเพิ่มขึ้น 100 หน่วยยาโซใช้ mana ลดลง 10 หน่วย tier 3แอชเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 0.05 หน่วย skill เบาลงที่ 2 ดาวและ 3 ดาวแต่จะ stun ดีขึ้นที่ 2 ดาวและ 3 ดาวแทนเอสเลือพลังโจมตีลดลง 10 หน่วย mana เริ่มต้นก็ลดลง 20 หน่วยครามาโล่ที่รับจะได้รับดีขึ้นในทุกๆดาวและ mana ความเร็วโจมตีก็เพิ่มขึ้นในทุกดาวอีกด้วยเช่นกันเนโคเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยเกราะเพิ่มขึ้น 5 หน่วยชาโคใช้ mana ลดลง 10 หน่วยซินดรา skill แรงขึ้นที่ 2 ดาวและ 3 ดาวเวนเลือดลดลง 50 หน่วยพลังโจมตีลดลง 10 หน่วยวาย skill เบาลงในทุกๆดาว tier 4ฟิส skill เบาลงในทุกๆดาวอเลียเลือดเพิ่มขึ้น 100 หน่วยพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น 15 หน่วยเกราะเพิ่มขึ้น 15 หน่วยต้านทานเวทเพิ่มขึ้นอีก 20 หน่วยแถม damage จาก skill ก็แรงขึ้นใน 1 ดาว มันจะ buff อะไรขนาดนั้น จินพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5 หน่วยความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นในทุกๆดาวและการยิงนัดที่ 4 จะแรงขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาวจิงส์ความเร็วโจมตีลดลง 0.05 หน่วยไรเวนโล่ที่รับจะได้ลดลงทั้ง 1 ดาวและ 2 ดาววิกเตอร์ skill Death Ray การระเบิดครั้งที่ 2 จะเบาลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาว tier 5 Orange Soul เผา mana ได้เบาลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาว และ damage โดยรวมเบาลงที่ 1 ดาว จันน่าพระความเร็วโจมตีจาก skill จะลดลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาว เออร์กอดเกราะเพิ่มขึ้น 10 หน่วยต้านทานเวทเพิ่มขึ้น 20 หน่วยจากตีไกล 3 ช่องเหลือ 2 ช่องและ mana จาก 40 90 เปลี่ยนเป็น 50 100 หน่วยแทน คนที่ถูกเออร์กอดกินและมี GA จะสามารถเกิดใหม่ได้แล้วนะ หลังจากใช้ skill เออร์กอดจะได้รับ mana เพิ่มขึ้นในทุกดาวและที่สำคัญระยะเวลาในการกิน unit จาก 1.5 วินาที เปลี่ยนเป็น 3 2 1 วินาทีตามจำนวนดาวแล้ว ในที่สุดเออร์กอดก็เลิกกิน GA แล้วโกงเกิน item Ionic Spark เจาะเวทลดลง 10%ก็จบกันแล้วครับสำหรับ patch 10.14 ในโหมด TFT นักเวทกลับไปหน้าบูดอีกครั้งแต่ที่ผมดีใจคือเออร์กอดเลิกกิน GA แล้ว ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ก็ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ